เอาละครับ วันนี้เราจะมาดำดิ่งไปกับเรื่องราวหนึ่ง เป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับความทรงจำ เสียง แล้วก็ความเงียบ เกิดขึ้นที่ริมทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ที่ซึ่งเรื่องเล่าจากอดีตเนี่ย เหมือนจะกำลังรอใครสักคนมารับฟังอยู่ ไปเริ่มกันเลยครับ ครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่นี่เลย ริมทางรถไฟ สถานที่ที่บรรยากาศของความทรงจำกับความเงียบเหงามันชัดเจนมาก ชัดจนเหมือนเราจะสัมผัสได้เลย และปมของเรื่องมันก็เริ่มจากตรงนี้ครับ จากเสียงที่อยู่ๆก็หายไป เสียงเคาะโลหะที่มันทั้งคุ้นเคย แล้วก็ชวนขนลุกมาตลอด อยู่ๆคืนสุดท้ายของผู้เล่าเรื่อง มันกลับเงียบสนิทไปเลย เอาละครับ ในพาร์ทแรกนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ความเงียบที่ว่าเนี่ย มันซ่อนความหมายอะไรเอาไว้กันแน่ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในคืนสุดท้ายของเขาเนี่ย บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับ เสียงที่เคยได้ยินตลอดมันหายไปหมด เหลือไว้ก็แต่เสียงของธรรมชาติ เสียงฝีเท้าของตัวเอง แล้วก็เสียงแม่น้ำ คือมันต่างกันชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ จากที่เคยได้ยินเสียงเคาะโลหะหลอนๆตลอดเวลาเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่เสียงลมกับเสียงน้ำ จากความรู้สึกเหมือนมีคนมองตลอด กลายเป็นความเงียบสงัดที่มันลึกซึ้งมากๆ จากอดีตที่มันเหมือนจะซ้อนทับอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา ตอนนี้มันกลายเป็นช่วงเวลาที่นิ่งสงบอย่างแท้จริง แล้วคำถามก็คือ เขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าภารกิจที่เขาเพิ่งทำสำเร็จไป ภารกิจแห่งความทรงจำเนี่ย มันคืออะไร นี่คือขั้นตอนการทำงานของเขาครับ เริ่มจากแยกตัวเองไปอยู่ในห้องเล็กๆ คนเดียวนานเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะ แล้วก็เริ่มจดบันทึกทุกอย่างที่เจอ ไม่ว่าจะเป็นเสียง เงา หรือความเงียบ ที่สำคัญคือเขาเขียนมันออกมาแบบเรียบง่าย ไม่ได้ปรุงแต่งอารมณ์ให้มันดูน่ากลัวเกินจริงเลย พอเสร็จปุ๊บ ก็ส่งต้นฉบับไปให้สำนักพิมพ์ พร้อมกับคำขอแค่ข้อเดียวเท่านั้น และคำขอเพียงข้อเดียวนั้นก็คือ ถ้าจะพิมพ์ ขอให้พิมพ์ด้วยความเคารพ โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็บอกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ถึงความเคารพที่เขามีต่อเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ยินได้ฟังมา เอาล่ะครับ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดในทางอารมณ์ของเรื่องนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็คือบทสนทนาระหว่างผู้เล่าเรื่องของเรา กับชายชราคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงคำปัน ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนเลยครับ ลุงคำปันเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ เขามองเรื่องนี้ต่างออกไปเลย เขาบอกว่าความเงียบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นหายไปไหนนะ แต่หมายถึงพวกเขาได้พักผ่อนแล้วต่างหาก พอได้ยินแบบนั้น คำถามนี้มันก็เหมือนหลุดออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดในใจของผู้เล่าเรื่องเลยครับ ผมทำพอไหมครับ มันเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ ความกังวล ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำมาทั้งหมดเนี่ย มันดีพอแล้วหรือยัง มันทำให้ทุกอย่างสงบลงได้จริง ๆ แล้วใช่ไหม แล้วคำตอบของลุงคำปันนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด เป็นคำตอบที่เรียบง่าย แต่ว่าลึกซึ้งมากๆ ลุงคำปันพูดว่า การจำบ่ต้องดังดอก แค่บ่ลืมก็พอ คนตายเขาบ่ต้องการอะหยังหลาย โอ้โห นี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คำพูดนี้มันเหมือนปลดล็อกทุกอย่างในใจของผู้เล่าเรื่องเลย คือการจดจำเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอิกเกริก แค่เราไม่ลืม แค่นั้นก็พอแล้วจริงๆ และในที่สุดครับ พอผู้เล่าเรื่องได้คำตอบที่ตามหา เขาก็เดินทางมาถึงบทสรุปของตัวเอง มาถึงจุดที่เขายอมรับและปลดปล่อยทุกอย่างได้ เขาพนมมือขึ้นครับ อุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกดวงวิญญาณ ขอให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง แล้วในจังหวะนั้นเอง ลมก็พัดมาวูบหนึ่ง มันเหมือนกับเสียงถอนหายใจยาวๆ ครั้งสุดท้าย เป็นโมเมนต์ที่ทุกอย่างมันคลี่คลายลงจริงๆ ทั้งในใจของเขา แล้วก็บรรยากาศรอบๆ ตัว และเขาก็ได้เขียนประโยคสำคัญนี้ลงในบันทึกของเขาครับ วิญญาณไม่ต้องการการกลัว พวกเขาต้องการการจดจำ มันเหมือนเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากๆ เลยนะ ว่าสันติสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการลืม แต่มาจากการจดจำอย่างเคารพต่างหาก และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับเขาครับ ตอนที่เขาเดินจากมาเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกว่าข้างหลังมันว่างเปล่า แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอึ้งเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ความรู้สึกน่ากลัวมันหายไปหมดแล้วครับ เหลือไว้แต่ความรู้สึกสงบสงบ เหมือนมีใครบางคนคอยเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่เงียบๆ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยนะครับว่า ตราบใดที่ยังคงมีคนคอยรับฟัง เสียงนั้น เสียงแห่งความเจ็บปวดจากอดีต สุดท้ายแล้วมันจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปใช่ไหมครับ